พบกับนิตยสารคอหุ้น Power Time Magazine ทันเหตุการณ์ข่าวการเงินการลงทุน เศรษฐกิจและอสังหาริมทรัพย์ จำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ
วันนี้ SME Bank ได้รับพันธกิจสำคัญรัฐบาลในการที่ไปช่วยสนับสนุนส่งเสริม เอส เอ็ม อี ในการยกระดับด้วย แล้วก็ในเรื่องของลดต้นทุนก็การเข้าถึงแหล่งทุนในมิติเรามีโครงการสินเชื่อสำคัญสำคัญอยู่สามโครงการโครงการแรกเป็นโครงการ Green Productivity เป็นโครงการที่เราจะไปช่วยลดต้นทุนให้กับผู้ประกอบการ นี่คือเรื่องสำคัญมากๆ เพราะว่าในยุคปัจจุบันเนี่ยเรามันมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมาก ก็อยากจะให้ เอส เอ็ม อี ปรับปรุงประสิทธิภาพการทำงานนะก็จะเป็นปรับเปลี่ยนเครื่องจักรหรือปรับเปลี่ยนการใช้พลังงานสะอาดก็จะทำให้ต้นทุนการผลิตของเขาเนี่ยลดลงและสามารถที่จะดำเนินธุรกิจได้อย่างราบรื่นต่อไปอันนี้ก้อนก้อนแรกที่เราอยากนะครับอีกก้อนหนึ่งจะเป็นรายเล็ก ๆ เป็นสินเชื่อปลุกพลัง เอส เอ็ม อี ได้รับมติได้รับความเห็นชอบจากครมมา แล้วก็เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคมที่ผ่านมาประกาศ kick off ไปเมื่อวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์นี้เป็นเรื่องสำคัญครับเพราะว่ารายย่อยเศรษฐกิจรายเล็ก ๆ ถึงแหล่งทุนยากเราก็อยากให้กลุ่มนี้ถึงแหล่งทุนที่สำคัญคืออยากให้ยกระดับด้วยไม่ว่าจะเป็นการเพิ่มประสิทธิภาพ สินเชื่อตัวนี้จะเป็นสินเชื่อเหมาะสำหรับรายเล็กๆวงเงินไม่เกินหนึ่งล้านห้าแสนบาท ตรงนี้ลดในเรื่องเงื่อนไขในเรื่องของการใช้หลักประกันนะครับเราก็ทำงานร่วมกับบสยเพื่อจะใช้บสยมาค้ำประกันก็จะได้เข้าถึงแหล่งทุนได้สะดวกยิ่งขึ้น ลดความเสี่ยง credit cost ก็จะต่ำลง อีกกลุ่มหนึ่งจะเป็นกลุ่มที่โตขึ้นมานิดนึงครับจะเป็นเรียกว่าสินเชื่อ Beyond เอส เอ็ม อี ที่จะเป็นรายที่วงเงินไม่เกิน สิบห้า ล้านบาทต่อราย ก็จะเป็นกลุ่มที่ช่วยยกระดับในเรื่องของที่ที่ท่านรัฐมนตรีได้พูดถึงนะครับกลุ่มอุตสาหกรรมที่เราอยากเสริมนะครับเช่นกลุ่มเกษตรแปรรูปนะครับเพราะว่าเราก็มองว่าจุดแข็งของประเทศไทยคือด้านการท่องเที่ยวด้านอาหารด้านอะไรต่างๆ เราก็อยากจะส่งเสริม เอส เอ็ม อี เหล่านี้นะก็จะยกระดับแล้วก็ลดต้นทุนทางการเงินจะมีเงินทุนหมุนเวียนมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นกลุ่มใหญ่ๆรัฐมนตรีก็ได้มอบทิศทางไม่ว่าจะเป็นท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงอุตสาหกรรมและท่านเอกนัฏพร้อมพันธ์ก็ท่านรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังท่านได้ให้ทิศทางของ SME Bank เราต้องมีความมุ่งมั่นที่จะเข้าไปสู่ผู้ประกอบการเข้าถึงผู้ประกอบการให้กว้างขวางมากยิ่งขึ้นและเป็นเครื่องมือของรัฐที่จะไปทำให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงแหล่งทุนที่สำคัญครับท่านก็ให้ทิศทางของเราด้วยเช่นกันในการ balance ระหว่างการช่วยเหลือ เอส เอ็ม อี ความแข็งแกร่งทางด้านการเป็นสถาบันการเงินอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่เราจะต้องมองหากลไก แล้วก็มีวิธีการควบคุมทำงานให้อย่างมีประสิทธิภาพแน่นอนคน SME Bank พร้อมที่จะขับเคลื่อนในการทำภารกิจสำคัญเรามีภารกิจเรื่องนี้เป็นเรื่องเร่งด่วนจะเริ่มทำตั้งแต่วันที่เราประกาศโครงการออกไป ก็จะพยายามที่จะถึงแหล่งทุนตามทิศทางที่ท่านรัฐมนตรีทั้งสองท่านได้ได้มอบกับ เอส เอ็ม อี ตอนนี้สินเชื่อ Green Productivity เนี่ยเรามี หมื่นห้าพัน ล้านบาท ตอนนี้เหลือวงเงินประมาณ หนึ่งหมื่น ล้านบาทสินเชื่อปลุกพลัง เอส เอ็ม อี มีวงเงิน หนึ่งหมื่น ล้านบาท Beyond เอส เอ็ม อี ก็ หนึ่งหมื่น ล้านบาท รวมทั้งสิ้นตอนนี้การเข้าถึงแหล่งทุนของ SME Bank มีสินเชื่อดอกเบี้ยต่ำดอกเบี้ยคงที่ สามเปอร์เซ็นต์ สามปีแรกก็ถือว่าลดต้นทุนทางการเงินให้กับ เอส เอ็ม อี มากๆ รวมวงเงินทั้งสิ้น สามหมื่น ล้านบาทที่เราก็จะพยายามที่จะเข้าถึงกลุ่มเป้าหมายในกลุ่มต่างๆเป็น เอส เอ็ม อี อันนี้เป็น soft loan ของ SME Bank เป็นของในส่วนของ SME Bank รับเองทั้งหมดเลยแต่เป็นโครงการของธนาคารเองทั้งหมดการเราทุกอย่างเราพยายามที่จะให้ เอส เอ็ม อี เข้าถึงเพราะว่า เอส เอ็ม อี จะมีจำกัดในเรื่องการเข้าถึงสินเชื่อเรื่องหลักประกันก็จะพยายามให้มีบสยเข้ามาร่วมรายเล็กๆวงเงินไม่เกินล้านห้าเนี่ยเขาใช้บสยทั้งจำนวนได้เลยหรือแม้กระทั่งธุรกิจที่เราส่งเสริมคือ Green Productivity ไม่ว่าจะเป็นระดับการปรับเปลี่ยนเครื่องจักรหรือการปรับการติดพลังงานโซล่าร์นะครับเราใช้บสยค้ำประกันได้ทั้งจำนวนได้ครับอันนี้ก็จะทำให้ เอส เอ็ม อี เนี่ยไม่ต้องไปรีไฟแนนซ์มาที่ SME Bank ก็ได้เพียงแค่ว่าต่อยอดลดต้นทุนเพื่อจะให้เขาเข้มแข็งมากยิ่งขึ้นก็จะเป็นบทบาทของเราด้วยเราต้องการที่จะทำในสิ่งที่เราได้รับมอบหมายให้เร็วให้มีประสิทธิภาพ SME Bank คงไม่เดินไปคนเดียวในการเข้าถึงผู้ประกอบการจะมีหน่วยงานที่เป็นศูนย์รวมของ เอส เอ็ม อี ในแต่ละกลุ่มจะมีสมาคมชมรมสภาต่างๆที่เกี่ยวข้องเราเข้าไปร่วมด้วยร่วมกับหน่วยงานเหล่านี้เพื่อจะพบหรือจะไปเจอลูกค้าแล้วก็ได้ปล่อยสินเชื่อได้อย่างมีประสิทธิภาพนอกจากหน่วยงานที่เป็นภาคเอกชนที่เป็นสมาคมชมรมต่างๆที่เป็นศูนย์รวมของ เอส เอ็ม อี แล้วเรายังทำงานกับหน่วยงานภาครัฐกระทรวงพาณิชย์กระทรวงอุตสาหกรรมมีหน่วยงานต่างๆที่มีศูนย์ของลูกค้ารวบรวมเป้าหมายไว้จำนวนหนึ่งที่สำคัญครับเรายังร่วมกับกระทรวงอวซึ่งมีสายปาร์คซึ่งมี เอ็น ไอ เอ มีววมีหน่วยงานมากมายที่เป็นศูนย์รวมของ เอส เอ็ม อี ที่เป็นกลุ่มเป้าหมายที่เราจะเข้าถึงทาง SME Bank พร้อมจัดทีมก็จะไป tag กับกลุ่มเหล่านี้เพื่อจะถึงลูกค้าสำคัญเราก็คงจะต้องไม่ใช่เพียงการเข้าถึงแหล่งทุนอย่างเราต้องมีความรู้กู้ทุนด้วยเพราะว่าเราคงต้องการจะให้ เอส เอ็ม อี ได้สินเชื่อไปแล้วมีความยั่งยืนก็มีโครงการในการพัฒนาโปรแกรม ดี เอ็กซ์ ของธนาคารที่จะมีหลายๆฟังก์ชันในนั้นไม่ว่าจะเป็นการเรียนทางด้านออนไลน์การมีโค้ชที่ให้ความรู้เป็นการเฉพาะรวมทั้ง Marketplace จะแลกเปลี่ยนการขายสินค้าระหว่างกันแล้วอันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือทางด้านผู้ประกอบการก็ต้องเลือกว่าลูกค้าที่จะเข้มแข็งและก็ยั่งยืนได้และมีโอกาสที่จะเติบโตก็จะเป็นกลุ่มเจาะลูกหาการเจาะลูกค้ากลุ่มนี้ส่วนลูกค้าที่ยังอยู่ระหว่างที่จะต้องเติบโตเข้มแข็งเรามีสายงานที่มาเป็นการเฉพาะเป็นสายงานพัฒนาผู้ประกอบการที่จะช่วยกลุ่มลูกค้าเนี่ยให้เข้มแข็งแล้วก็พร้อมที่จะสนับสนุนด้านสินเชื่อต่อไปเพราะฉะนั้นการให้สินเชื่อของ SME Bank ครับเราคงไม่มุ่งที่จะปล่อยสินเชื่อโดยที่ได้ไม่ได้มองถึงความยั่งยืนของลูกค้าเราสนใจที่จะบริหารจัดการเรื่องลูกหนี้ที่เป็นลูกค้าของเราแล้วต้องเติบโตอย่างยั่งยืนบริหารการเป็น เอ็น พี แอล ในอนาคตว่าธนาคารที่จะเข้าไปดูแลได้น้อยขนาดไหนก็เป็นบทบาทจริงๆเราเราอยากได้ทั้งสาม combination เลยทั้งสามผลิตภัณฑ์ไปพร้อมๆกันเพราะว่าในสามผลิตภัณฑ์นี้จริงๆแล้วมันเป็นสินเชื่อที่ได้รับการสนับสนุนจากรัฐบาลเป็นสินเชื่อที่ช่วยเหลือดอกเบี้ยเพราะฉะนั้นความซ้ำซ้อนเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขหนึ่งที่เราไม่ได้ให้ลูกค้าได้ทั้งสามวงเงินเพราะฉะนั้นลูกค้าก็จะเหมาะสินเชื่อตัวไหนก็จะได้ตัวนั้นเนี่ยมันจะมอบให้กับลูกค้าเรามีสินเชื่อนอกจากสามตัวนี้เรามีสินเชื่อ on shelf อยู่ไม่ว่าจะเป็น บี ซี จี ดอกเบี้ยต่ำมากเชื่อรีไฟแนนซ์ธนาคารก็สินเชื่อตัวอื่นๆห้าหกตัวครับเบี้ยปีหนึ่งปีสองปีสามเนี่ยค่อนข้างต่ำสามารถที่จะควบคู่คู่กันกับสินเชื่อสามโครงการเรามีเป้าหมายขององค์กรปีที่แล้วเราจ่ายเงินไปอยู่ประมาณ เจ็ดหมื่น ล้านปีนี้เราคง ขึ้นครับเพราะว่าเรามีสินเชื่อหลายตัวขึ้นมาแต่คุณพี่มากๆนะครับยังไงฝากพี่ๆอยากจะฝากพี่ๆทุกคนครับช่วยพอดี SME Bank อะแบงค์เล็กๆอะครับแล้วก็สื่อสารเรามีข้อจำกัดอยากให้พี่ๆช่วยกระจายข่าวให้พวกผมหน่อยทีนี้เราจะทำตั้งแต่ต้นปีขอบคุณมากๆครับพี่ครับสวัสดีครับ
ชิ้น